ปัญหาสิวเกิดวนซ้ำไปซ้ำมา คนเป็นสิวจะเข้าใจสิ่งนี้มากเลยครับ เรามาจบปัญหานี้ด้วยสี่ step ไปพร้อมๆกันลุย สวัสดีครับ มาเจอกับไม้ในเอามั้ยลองไมค์นะครับผม เพื่อนๆเคยเจอกันไหมครับ เรารักษาสิวตั้งนานนะครับ พอสิวหายหน้าใสนิดแป๊บหนึ่งสิวเม็ดใหม่ครับผมก็เกิดขึ้นมาอีกแล้ว แล้วก็กลายเป็นรอยสิวใช่ไหมครับผมเรียกได้ว่าเป็นปัญหาที่วนซ้ำอย่างนี้ครับผมแก้ไม่จบไปสิ้นทีนะครับคือสาเหตุการเกิดสิวครับจริงๆมันมีหลากหลายปัจจัยมากเลยนะครับไม่ว่าจะเกิดจากที่เราล้างหน้าไม่สะอาดครับผมเช่นแบบทาครีมกันแดดหรือว่าแต่งหน้านะครับแล้วเช็ดออกไม่หมดนะหรือว่ามีการใช้ครีมบำรุงที่ไม่ตรงจุดครับผมเช่นแบบมีปัญหาเรื่องสิวก็ต้องจัดการเรื่องสิวโดยตรงถูกไหมครับเพราะไม่งั้นครับอาจจะทำให้เกิดเป็นสิวเนี่ยซ้ำๆขึ้นได้นะครับหรือแม้กระทั่งใครที่แบบผิวแพ้ง่ายใช่ไหมครับใช้ผลิตภัณฑ์ที่แบบไม่ตรงกับผิวเราเนี่ยอาจจะกลายเป็นสิวเนี่ยตามมาได้เหมือนกันนะจนกระทั่งมาเจอสี่ step ส่งสิวสู่ขีดของ NIVEA Acne Repair Five Skin Rebalance ครับที่เขาจัดเซตครีมจัดการปัญหาสิวครับผมตั้งแต่เริ่มต้นคือการล้างหน้าจนกระทั่งไปถึงการทาครีมบำรุงเลยนะครับซึ่งทางแบรนด์เนี่ยเขาเคลมไว้เลยครับว่ามีการทดสอบกับคนใช้จริงครับเป็นเวลาเจ็ดวันนะพวกสิวอักเสบมีอาการดีขึ้นรอยสิวจางลงสิวอุดตันเนี่ยลดน้อยลงแล้วนะครับผมอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองที่ผิวหน้าไมค์กันนะครับ ซึ่งสี่ step เนี่ยครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ step แรกกันดีกว่าครับตัวแรกคือตัวนี้เลยนี่ NIVEA Acne Advanced Micellar ครับผมคือตัวนี้ครับจะใช้เช็ดเครื่องสำอางนะครับผมจะเหมาะกับคนที่แต่งหน้าประจำหรือว่าแต่งหน้าเบาๆนะครับเช่นผู้ชายแบบเรานะมีการทาคอนซีลเลอร์กลบรอยสิวหรือว่าใต้ตาใช่ไหมครับหรือว่ามีการแบบใช้แป้งเพื่อควบคุมความมันเนี่ยก็ต้องเช็ดออกเหมือนกันนะครับหรือว่าใครทากันแดดเนี่ยก็ต้องเช็ดออกเหมือนกันนะครับเพราะว่ากันแดดเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อติดหน้าเรานานใช่ไหมครับผมโฟมล้างหน้าอย่างเดียวเนี่ยอาจจะเอาไม่อยู่นะถ้าเราไม่เช็ดออกเนี่ยอาจจะเกิดการอุดตันในรูขุมขนได้นะครับหลังจากที่เราคลีนหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมเราต้องมีการล้างหน้าต่อด้วยครับคือตัวนี้เลยนี่ NIVEA Acne Repair Gentle Micro Cleanser ครับตัวนี้ครับเป็น cleanser สูตรอ่อนโยนครับผมใครที่แบบผิวแพ้ง่ายหรือว่ามีแนวโน้มเป็นสิวง่ายเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะและที่สำคัญครับผมเป็นปัญหาหนึ่งที่ผู้ชายไทยหลายคนต้องเจอครับคือนี่เลยเขาช่วยควบคุมความมันยาวนานแปดชั่วโมงนะครับผมถือว่าตอบโจทย์มากเลยนะและยังไม่พอครับตัวนี้คือไม่ทำร้ายผิวครับผมเพราะว่าเขาไม่มีสาร เอส แอล เอส อ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวเราให้ดูนะครับตัวต่อมาครับคือนี่เลยนี่ NIVEA Acne Care Super Serum ครับตัวนี้เป็นแบบซองครับสามารถทาได้ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะครับช่วยลดปัญหาสิวเนี่ยได้ดีมากเลยนะและใช้ต่อเนื่องครับผมก็ทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับยังไม่พอครับตัวนี้ครับช่วยจัดการปัญหาเรื่องรอยสิวเนี่ยแล้วก็สิวอุดตันได้ดีด้วยนะครับและตัวต่อมาครับคือนี่เลยนี่ NIVEA Acne Repair Spot Serum ครับตัวนี้ครับเป็นยาแต้มสิวที่แต้มเฉพาะจุดนะครับผมเช่นสมมติว่าเป็นสิวอักเสบครับก็เอาตัวนี้ครับแต้มไปจุดนั้นได้เลยนะซึ่งตัวนี้ครับจะช่วยจัดการปัญหาสิวและรอยสิวเนี่ยจางลงในสามวันนะครับผมตามที่เขาเนี่ยเขียนหน้ากล่องไว้นะและทั้งสี่ตัวนี้ครับนี่ซึ่งทุกตัวนะครับมีส่วนผสมที่ช่วยจัดการปัญหาเรื่องสิวนะครับผมห้าประการเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมที่เขาเขียนไว้หลังกล่องนี้นะมีอะไรกันบ้างครับอย่างแรกคือนี่เลยมี sea salt บริสุทธิ์ เก้าสิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับที่ช่วยลดปัญหาสิวนะแล้วก็มีนี่มีแมกโนเลียครับช่วยปลอบประโลมผิวครับแล้วก็มีนี่เห็นปะเขียนเหมือนกันหมดเลยนะนี่คือ salicylic acid ครับผมช่วยผลัดเซลล์ผิวครับแล้วก็มี carnitine ครับควบคุมความมันบวกกับไฮยาลูรอนนะครับผมช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับก็คือใช้แล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องหน้าแห้งเลยนะพูดมาเยอะแล้วครับเดี๋ยวมามาลองสี่ตัวนี้ให้ดูครับว่า texture เนี่ยเป็นยังไงนะครับผมไปดูกัน ก็ไม้นะคะเพิ่งกลับมาจากการออกอีเวนต์นะคะก็คือหน้าแน่นมากทั้งรองพื้น shading แป้งคุมมันนะครับผมกันแดดอีกนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะดีครับที่ไม้จะมาใช้ตัว NIVEA Acne Repair กันนะครับมาโดยตัวแรกนะครับต้องเป็นตัวนี้เลยครับ Cleansing สูตรน้ำนะครับผมเนาะซึ่งตัวนี้ครับออกแบบมาสำหรับคนเป็นสิวโดยเฉพาะเลยครับก็คือให้เราเนี่ยหาสำลีหาสำลีมานะเราก็เอาตัว cleansing นะครับผมเทลงบนสำลีนะครับอ่ะเดี๋ยวมาให้ดูเนื้อ cleansing กันก่อนเนี่ยเป็นเนื้ออย่างนี้นี่เนื้อน้ำใสๆเลยครับแบบนี้นะครับผมเราก็จะมา clean หน้าก็คือเทลงบนสำลีแบบนี้นะ นี่ ขอแปะผมแป๊บนึงนะก็ทำให้เราเนี่ย clean หน้าที่ง่ายขึ้นนะครับก็คือต้อง clean ตามแนวโพรงขนนะควรจะได้เห็นหน้าสดใหม่กันเลย นี่ดูดิรองพื้นแน่นๆเลยเอาออกได้ง่ายมากเลยนะครับ ก็คือเนื้อบางเบามากเลยเหมือนแบบบางเบาเหมือนน้ำเลยอ่ะนี่โอ้ รองพื้นแน่นๆเลยครับอ่ะเดี๋ยวต้องลองอีกรอบนึงนะครับมาเพราะว่าวันนี้ก็ทาเป็นแน่นอยู่นะ นี่เฮ้ย หมดแล้วจริงรอบที่สองเมื่อกี้ก็คือใกล้หมดแล้วแหละอันนี้คือแบบเพื่อความชัวร์นิดนึงนะครับนี่ว้า สบายใจมากไม่เหนียวเนอะหนาเลยครับนี่คือหน้าสดไหมเห็นปะจะมีรอยสิวนะครับผมแล้วก็มีสิวอยู่บ้างนะครับบางเม็ดนะโอเค ที่สำคัญคือหลังใช้ครับไม่เหนียวเนอะหนาหน้าเลยครับเมื่อเราใช้ตัว cleansing เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราต้องมาตัว cleanser ต่อกันเนาะคือตัวนี้เลยนี่ตัวนี้ครับเป็นเนื้อกึ่งเจลครับแบบนี้ นี่นะอ่ะแล้วเราก็มาล้างหน้ากันนะครับ โหเนื้อฟองนุ่มมากเลยครับเนี่ยโอ้ต้องล้างหน้าตามแนวโพรงขนด้วยนะครับนุ่มมากทำให้เราแบบล้างหน้าได้เพลินมากเลยดูดิ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วที่ควบคุมความมันนะครับหลังๆออกเนี่ยหน้าเราจะแบบดังเอี๊ยดแต่ตัวนี้คือแบบหน้าไม่แห้งเลยครับแล้วก็ไม่ดังเอี๊ยดเลยครับโอเคเมื่อเราซับหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมครับตัวต่อมาครับเราต้องมีการทาตัวครีมบำรุงกันเนาะซึ่งครีมบำรุงตัวนี้ครับจะเป็นตัวซูเปอร์เซรั่มครับตัวนี้เขามาเป็นแบบซองนะนี่ซูเปอร์เซรั่มตัวนี้ครับผมซึ่งเนื้อครีมเขาจะเป็นสีแบบเหลืองอ่อนๆนี่นี่นะครับเห็นปะแล้วถ้าเราเนี่ยครับทาทั่วใบหน้านะ อืมเราก็เกลี่ยตามแนวโพรงขนนะครับนี่โอเคอุ้ยเกลี่ยง่ายนะเกลี่ยง่ายซึมไวครับตัวนี้อืมนี่ซึมไปแล้วครับไม่เหนียวเนอะหนาหน้าเลยนะตัวต่อมาครับจะเป็นตัวนี้เลยนี่ Spot Serum ครับซึ่งตัวนี้ครับจะเป็นตัวที่ทาเฉพาะจุดที่เป็นสิวอักเสบนะครับก็ไม้เนี่ยจะมีสิวอักเสบอยู่ตรงนี้นิดนึงเห็นปะเม็ดหนึ่งที่เหลือเป็นรอยสิวนะพวกรอยสิวครับก็คือใช้ตัวเนี่ยเซรั่มในการทาไปแทนนะครับผมแล้วก็สมมติว่าเราแบบเออสิวอักเสบเฉพาะจุดครับก็เอาตัวเนี้ยใช้ตัวนี้ครับ Spot Serum นะครับในการทานะ เป็นเจลใสๆแบบนี้เห็นปะนะครับผมเราก็ให้เราเนี่ยทาไปเฉพาะจุดนะ นี่เราก็ทาไปเฉพาะจุดเลย ไม่ตรงแถวๆนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับสี่ขั้นตอนของตัว NIVEA acne repair นะครับนี่สี่ตัวนี้นะก็ตัวนั้นคือที่ไม้ใช้วันแรกนะครับผมเนาะและที่ไม้ไปล่าสุดมาครับคือไม้เนี่ยไปเล่น windsurf ที่พัทยามาครับต้องบอกเลยว่าเจอทั้งแดดเจอทั้งทะเลใช่ไหมครับผมผิวหมองคล้ำอย่างแน่นอนเนาะมันก็เลยต้องมีการป้องกันครับด้วยการทาครีมกันแดดที่เป็นตัว stick นะครับผมทาบนผิวหน้าซึ่งตัวนี้ครับมันจะเกาะผิวหน้าได้ดีมากแม้กระทั่งเราโดนน้ำทะเลครับผมตัวกันแดดเนี่ยครับผมคือไม่หลุดออกไปเลยแต่ข้อเสียครับคือถ้าเกิดเราไม่ clean หน้าออกเนี่ยอาจจะกลายเป็นสิวอุดตันได้นะคือหลังจากที่ขึ้นมาจากทะเลใช่ไหมครับผมมันก็เลยหยิบตัว Advanced Micellar นะครับมาครีมบนหน้านะครับผมเรียกได้ว่าเอาพวกกันแดดที่เกาะติดเนี่ยออกได้ดีมากเลยครับประมาณแบบ สองสาม ครั้งเนี่ยก็คือออกเกลี้ยงแล้วนะแล้วไมค์ครับก็คือใช้ตัว cleanser ตัวนี้ครับในการล้างหน้าต่อครับผมเป็นสูตรอ่อนโยนครับผมใช้ในการล้างหน้าเพื่อช่วยจัดการพวกปัญหาสิวอุดตันแล้วก็ความมันบนใบหน้าไม้เนี่ยออกไปนะครับเรียกได้ว่าตัวนี้อ่อนโยนไม่มีสาร เอส แอล เอส ที่ทำร้ายผิวครับและนี่ครับคือผิวหน้าหลังจากที่ไม้กลับมาจากพัทยาครับผมสังเกตเลยว่าผิวหน้าเนี่ยอาจจะมีคล้ำนิดนึงครับแต่ที่สังเกตเลยคือไม่มีสิวอุดตันใหม่เกิดขึ้นมาเลยคืออย่างน้อยครับไม้ไปทะเลมาเนี่ยกลับมาครับต้องมีสิวอุดตันไม่ก็แบบสิวอักเสบเนี่ยเกิดขึ้นมาบริเวณแก้มแล้วครับแต่รอบนี้คือไม่มีเลยครับผมเพราะว่าไมค์ครับใช้ตัวนี้เนี่ยในการ clean พวกกันแดดเนี่ยออกมาก่อนแล้วก็คือลดปัญหาสิวอุดตันในรูขุมขนได้ดีมากเลยนะครับแบบนี้คือ happy มากเลยนะอาจจะแบบมีรอยคล้ำนิดนึงครับผมแต่ว่าไมค์เนี่ยรู้สึกว่าเออผิวหน้าหมองคล้ำแล้วบวกกับมีรอยดำที่มันเห็นชัดใช่ไหมครับมันก็เลยใช้ตัว super serum เนี่ยทาลงไปครับผมหลังใช้เจ็ดวันครับสังเกตเลยว่าผิวหน้ามันเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นมานะครับจากเดิมนะครับคือเรียกได้ว่าเจ็ดวันครับสิวก็ไม่มีหน้าก็กระจ่างใสขึ้นครับผมคือสามตัวนี้คือ happy มากๆเลยนะครับเราถามว่าเอ๊ะไม่มีการใช้ตัวนี้หรือเปล่าครับผมมีภาพก่อนหลังหรือเปล่าครับจริงๆคือมีนะคือไม้เนี่ยครับมีสิวอุดตันเกิดขึ้นมาบริเวณแถวๆนี้เป็นหัวหนองนิดนึงครับผมเป็นสิวอุดตันหน่อยๆแล้วเมื่อเราใช้ตัวนี้แต้มไปใช่ไหมครับประมาณสองวันเนี่ยหัวหนองครับผมหลุดไปแล้วก็ทิ้งรอยไว้น้อยมากครับเรียกได้ว่าจัดการพวกสิวอุดตันหรือว่าสิวอักเสบเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะครับตัวนี้นะใครสนใจสีตัวนี้นะครับต้องบอกว่าหาซื้อได้ง่ายมากเลยครับเพราะว่าเป็นของนีเวียคือโด่งดังมากเลยนะไม่ว่าจะตามบูธวสันหรือว่าสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปครับหรือออนไลน์ตาม Shopee Lazada ของทางแบรนด์เดี๋ยวไม้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับคลิกซื้อได้เลยนะ ใครที่มีปัญหาเรื่องสิวนะครับผมวนซ้ำไปซ้ำมารักษาไม่หายสักทีครับผมแนะนำเลยสี่ step ส่งสิวสู่ขีดของ NIVEA Acne Repair Five Skin Rebalance ครับจัดการเรื่องสิวเนี่ยได้ดีจริงๆเลยนะ คลีนเครื่องสำอาง cleanser ล้างหน้าทาครีมบำรุงบวกกับแต้มสิวสี่ step เอาสิวสู่ขีดไปเลยแนะนำเลยครับส่วนใครนะครับที่มีอะไรเนี่ยอยากจะปรึกษานอกจากเรื่องสกินแคร์ครับผมในเก้าหมวดกินดื่มดูเล่นเที่ยวทาล้างสวมนอนก็คอมเมนต์ถามมาได้เลยเหมือนกันแล้วเราจะมาดูดีไปพร้อมๆกันไว้มาเจอกันใหม่ในเอามั้ยลองไมค์ อย่าลืมกดติดตามมันนะครับบ๊ายบายอ้อ
สี่ step จัดการสิวไปเลย ปิงเจ้